คุณผู้ชมครับล่าสุดเมื่อ2 ทุ่มที่ผ่านมามีรายงานด่วนเข้ามานะครับที่เทอร์มินอล 21 ที่เดิมอีกแล้วมีเหตุยิงกันสนั่นห้างเลยตอนแรกเนี่ยทาง Facebook โคราชเมืองที่คุณสร้างได้เขาโพสต์เอาไว้ก่อนบอกว่ามีเหตุยิงกันคือยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ทุกคนวิ่งหนีแตกตื่นเพราะกลัวเหตุการณ์ประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอย
อืม
เหมือนก่อนหน้านี้ล่าสุดครับทีมข่าว amarintv ตามเรื่องนี้แล้ว amarintv ตรวจสอบกับพลตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์ด่านสุวรรณผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาบอกว่าปมที่เกิดขึ้น ทะเลาะกันระหว่างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกับพ่อครัวของโรงแรมที่มันอยู่ติดกับห้างนี้ทะเลาะกันก่อนแล้วจากนั้นฝั่งพ่อครัวเองสาดกระสุนเข้าใส่พนักงานรักษาความปลอดภัยแล้วก็บาดเจ็บ
อืม
หลบหนีอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ระหว่างการตามล่าตัวแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคนเจ็บด้วย
ซึ่งเอาจริงๆแล้วตอนนี้ตำรวจเนี่ยคลี่คลายสถานการณ์ได้ระดับหนึ่งคนเจ็บที่เจอชื่อณัฐดนัยค่ะนายณัฐดนัยเป็นรปภ.ที่ถูกยิงบอกว่าผมทะเลาะกับคนก่อเหตุเขาเป็นเชฟของโรงแรมฝั่งตรงกันข้ามผู้ก่อเหตุทำผิดกฎที่ทำงานแอบเอาเหล้าเข้าไปดื่มในเวลาผมก็เลยไปแจ้งกับหัวหน้าทำให้เขาเกิดความไม่พอใจคิดว่าผมมากลั่นแกล้งเขาเขาก็เลยไปเอาปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์มายิงที่ใบหน้าผมจังหวะที่เขาจ่อยิงผมใช้มือปัดจนกระสุนเบี่ยงเข้าไหล่ขวาแล้วหลังจากนั้นเขาหลบหนีเอาจริงๆคนในห้างแตกตื่นแต่เจ้าหน้าที่สามารถมาควบคุมสถานการณ์ได้ทันเวลา
ว่าจะเอาเขาไหมเอาไหม ผมอยู่ในแผนก secure นะครับควบคุมก็ได้แจ้งผู้ใหญ่ไปตามกฎตามระเบียบที่ว่าเขาเอาเหล้ามากินที่ทำงาน
ครับ
ก็กลายเป็นว่าเขาว่าผมฟ้องกลั่นแกล้
อืม
งเขา
ก็เลยเป็นแรงจูงใจให้ก่อเหตุในครั้งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเลยทำให้ไม่ถูกกัน
อ๋อครับ เป็นปัญหาในที่ทำงานนะครับเนาะ
ครับ ใช่ครับแล้วคราวนี้เขามาด่า มาเจอกันล่าสุดเมื่อคู่ที่ก่อนที่เขายิงผมเขามาด่าผมอยู่หน้าเทอร์มินอล ตอนนี้ผมก็เลยเข้าไปถามว่าเขามาด่าผมทำไมเป็นไรนักหนา ตอนนี้เขาเลยกลับเมียเขาพากลับบ้านเขากลับมาอีกทีเขาก็เดินเข้ามาหาผมบอกถามผมว่าจะเอาเขาไหมเอาไหม
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเป็นอะไรนักหนาผมอยู่ใน
โอ้โหแล้วนี่เรื่องใหญ่นะฮะเพราะยิงกันในห้างแล้วกลายเป็นว่าคนก่อเหตุคือพ่อครัวยังหลบหนีอยู่
อืม
ติดตามในทุกช่วงข่าวของ amarintv นะครับเราเกาะติดเรื่องนี้เพราะทุกคนเนี่ยคือยังมีภาพจำที่มันยังฝังใจกับเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
อ้าวนี่ฮะคุณผู้ชมครับด่วนล่าสุดที่เทอร์มินอล 21 นครราชสีมา